สวัสดีครับเข้าสู่ช่อง Mossy นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาทำคลิปแกล้งพูดตามเพื่อนนะครับ แต่ว่าเพื่อนผมยังไม่มาเลยนู่นฝั่งนู้น เห็นไหมมืดสนิท จะบอกเลยตอนเดินมาเนี่ยมาเช้าอยู่คนเดียวเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นรูปภาพให้ นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยไปตัดต่อใส่ภาพเอา โอเคครับ โอเคที่อะไรกูเนี่ย งั้นเดี๋ยวผมรอเพื่อนมาก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาแกล้งตามแผน ตั้งกล้องไว้นะ เห็นไหมเห็นไหมพอเห็นอยู่เนาะ ดีดีดี มา อ่ะไม่มีอะไรทำอ่ะกินยั่วหน้ากล้องมา ชื่อไม้เบี้ยว ไม้เบี้ยว เชี่ยไม้เบี้ยว ตอนเดินมาจากบ้านมาที่โรงเรียนนะโอ้โหท่องอยู่คำเดียวอะ เวแล้วเวแล้วมาอยู่คนเดียวมาอยู่คนเดียว ใครอยู่ด้านหลังวะ ไม่มีหรอก มาเลือดต่อ ชีสเยิ้มๆชีสเยิ้มๆ มาเช้ามันก็จะสบายหน่อยมาคนเดียวหลอนชิบหาย อ๋อแม่บ้านแม่บ้าน เขาเป็นคนทำความสะอาดไม่มีอะไรทำ กูหลอนไปหมดเลย อร่อยอร่อยจริง ซื้อกินครั้งเดียวไม่พอนะให้น้อย ชื่ออะไรละฝืด อยู่โรงเรียนมันก็จะแบบใช้คำหยาบเยอะหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเจอเพื่อนไง ซ้อมพูดคำหยาบ นั่นแหละนั่นแหละ ขอโทษด้วยนะครับเวลาตอนกิน ปกติกินแล้วผมไม่ค่อยพูดเนี่ย แล้วนี่ก็คือขนมปังนะครับ เอ้ยขนมปัง เอ้ยมันฝรั่งทอด มาเลยขนมปังอะไรกูร้อนเนาะ ยังไม่มาใครยังไม่มีใครมา โอ้โหเจริญ ลมแม่งพัดเนี่ยลมพัดลมแม่งอยู่ตรงนี้ ตัวดีเลย เอาอีกแล้ว เฮ้ย ใครแม่งเขียนเกมไม่รู้ ให้เห็นวิวด้านหลังไงว่าหลอนขนาดไหนอะตอนเดินมา เออกูไม่เก็บก็ได้ ถ้าจะหล่นข้างหลัง สุดท้ายก็เก็บอยู่ดี โอ้ย โดนอีกแล้วกู ตั้งไว้ ดีขึ้นเยอะ เพิ่มความหล่อ หนักกว่าเดิมอีกกู โอเคครับก่อนเพื่อนผมจะมาเนี่ยก่อนเพื่อนผมจะมานะผมขอฝากบอกเพื่อนผมก่อน ถ้ามึงดูคลิปนี้อยู่นะแล้วมึงเอาไปล้อ เจอกู ไอ้หยอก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  ไม่ได้นักเลงอะไรหรอก ผมจะไม่เอ่ยชื่อเพื่อนแล้วกัน <coughs> ไอเบียร์ มีอะไรไม่เอาต่อไปไม่เอา โอเคครับตัดไปตอนที่เพื่อนผมมาแล้วกัน โอเคทุกคนเพื่อนมาละกูไปปวดละ ผมเดินมาจะไม่พูดที่อะไรเลยนะ กูลง YouTube เฮ้ย อะไรมองหาสาวอีก โอ้เพื่อนแม่งมือบอลว่ะ โอ้เพื่อนแม่งมือบอลอ่ะแม่งกดผิดอิดอัดวิดีโอปวดคนอื่นแล้ว
เฮีย ยูทูบเบอร์
เออยูทูบเบอร์
มอสยูทูบเบอร์
ครับครับหมอยูทูบเบอร์
โอ้ไอสัตว์แล้วมึงมาถ่ายกูทำไมเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเราเดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง
ไอสัตว์แล้วถ่ายกูหาแม่มึงอะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปเบลอร์ในคลิป
โอ้ย
เออไม่เป็นไร
ถ่ายคนอื่นบ้าง ถ่ายคนอื่นเถอะไอ้สัตว์
ก็ได้
อย่าถ่ายกูเลย
ก็ได้
โอเค
นี่อะไรเนี่ย
คนอื่น
คนอื่นที่ไม่ใช่กู
ติดกล้องด้านหลังได้แต่กูเบลอร์
เฮ้ยครับคลิปมันยาวมึงบอกกูไข่เค็มผมขอลงในยูทูบแทนได้ไหมครับ
ไม่เป็นไรคลิปนี้ไม่เกี่ยวกับงานกูนะ
พักคลิปก็สี่อ่ะ
แต่กูแทบไม่ได้เตรียมที่อะไรเลยเนี่ยเรียวๆเน้นเรียว
เอ๊ะ
เน้นเรียวฮะไปมึงลายต่อไป
เดียวเดียวเหี้ย
เฮ้ยเห็นเพื่อนอ่ะ เอามาทำไมอ่ะ
เอามาทำไมอ่ะ
เอามาถ่ายปานไงปานสวย
เฮ้ย
เอ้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 ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
อะไร
ไปหาโอไปหาโอไปหาโอโอกำลังเล่นเกมอยู่
ไม่เอา เดี๋ยวมันบิด เดี๋ยวมันบิดกล้องกู เดี๋ยวฟังอีก
ไอ้มอสโดนบิด